คดีต่อไปเกิดขึ้นที่จังหวัดเพชรบุรี อันนี้ยิงจริงเลยค่ะ และตามข่าวเนี่ยเขาบอกว่าเป็นการยิงกันระหว่างชาย2คนน่ะ30 กว่านัดได้ ปมเหตุมาจากเรื่องของผู้หญิง และเหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิต1คนค่ะ เนี่ยคุณผู้ชม นับไม่หวาดไม่ไหวเลยเพราะว่าเสียงปืนดังรัวมาก เท่าที่ทีมงานนับเนี่ย31 นัด เรียกว่ายิงหมดแม็กเลยนะคะสำหรับการดวลปืนในครั้งนี้เกิดขึ้นในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ในพื้นที่ตำบลหาดเจ้าสำราญอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี กลางดึกของ 2 สิงหาคม ชาวบ้านในพื้นที่เรียกว่าแตกตื่นนะคะโทรไปแจ้งตำรวจสภ.หาดเจ้าสำราญให้มาตรวจสอบ เจอนายธนัทอายุ 46 ปี นอนจมกองเลือดอาการสาหัส ก็รีบนำส่งโรงพยาบาลแต่หลังจากนั้นเสียชีวิตนะคะ สอบถามชาวบ้านเขาบอกก็เห็นมือปืนกับผู้ตายเนี่ยทะเลาะกันอยู่หน้ารถเก๋งก่อน หลังจากนั้นก็ชักปืนดวลยิงใส่กันเรียกว่ากระสุนหมดแม็กอย่างที่เราได้ยินนะคะผู้ตายวิ่งไปหลบข้างบ้านคู่อริตามมาไปยิงผู้ตายซ้ำอีก พอยิงซ้ำคราวนี้ผู้ก่อเหตุหนีนะคะ จากการสืบสวนตำรวจทราบว่าผู้ก่อเหตุคือนายเจษฎากรหรือว่าในมาร์คบ้านกลุ่มอายุ 35 ปี จริงๆอ่ะมาร์คก็เป็นคนหมู่บ้านเดียวกับผู้ตายนั่นแหละแล้วมาร์คเพิ่งออกจากคุกมาได้ 7 เดือน ส่วนสาเหตุที่มาร์คทะเลาะกับทางผู้ตายเพราะเรื่องชู้สาวค่ะ ช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะคะมาร์คบ้านกลุ่มก็ ถูกแจ้งข้อหานะคะฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาเขามอบตัวและที่สภ.หาดเจ้าสำราญพนักงานสอบสวนคุมตัวมาร์คไปตรวจสอบหาคราบเขม่าวดินปืน หาหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ และนำมาร์คกลับมาควบคุมที่ห้องขังเพื่อดำเนินคดี เบื้องต้นมาร์คปฏิเสธ โดยมาร์คบอกไม่รู้ไม่เห็นกับการเสียชีวิตของนายธนัทแต่อย่างใดค่ะ
สาเหตุมาจากอะไรอ่ะ
ไม่ทราบครับ
ไม่ทราบใช่ไหมอ๋อ แล้ว มาร์คไปยิง
ไม่ได้ทำครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ